คือเราเอาหุ้นตัว global เนี่ยออก แล้วก็เอาตัว Home Pro เนี่ยเข้ามาแทนนะคะ คือตัว global เนี่ยเราเห็นการเติบโตของยอดขายต่อสาขาเดิมนะคะห้าเดือนแรกเนี่ยติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เราคาดการเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ ตัว Home Pro เนี่ยห้าเดือนแรกเนี่ยตัว Same Store Sales Growth เนี่ยโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็
อ๋อ
in line กับกับที่เราคาดการณ์นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีdownside ในประมาณการกำไรของเรานะคะ หุ้นอีก สิบเอ็ด บริษัทนะคะที่เป็น top pick ของเรายังคงเดิมตามที่เห็นในสไลด์นะคะก็จะมี ADVANCE BBL BDMS นะคะ CHG CPALL CPN GPSC นะคะ MINT PTTGC TOA แล้วก็ตัวไทยออยล์ค่ะ ถ้าสมมุติว่านะคะรัฐบาลจีนมีการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมานะคะก็หลักๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะคะกลุ่มพลังงานรวมถึงกลุ่มบรรจุภัณฑ์ด้วย
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะเป็นประจำทุกเดือนนะคะกับโพยหุ้นแม่ทิพย์มาพบกันเลยกับคุณพรทิพย์ทันตสุวรรณค่ะหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะพี่ทิพย์คะโพยหุ้นเดือนนี้เป็นยังไงคะมีปรับเปลี่ยนตัวไหนไหมคะ
ค่ะก็เรามีปรับเล็กน้อยนะคะคือเราเอาหุ้นตัว global เนี่ยออกแล้วก็เอาตัว Home Pro เนี่ยเข้ามาแทนนะคะคือตัว global เนี่ยเราเห็นการเติบโตของยอดขายต่อสาขาเดิมนะคะห้าเดือนแรกเนี่ยติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากที่เราคาดการเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะเพราะหลักๆก็คือราคาเหล็กอะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าน่าจะมีdownside แหละในประมาณการกำไรของเรานะคะทีนี้ตัว Home Pro เนี่ยห้าเดือนแรกเนี่ยตัว Same Store Sales Growth เนี่ยโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็
อ๋อ
in line กับกับที่เราคาดการณ์นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีdownside ในประมาณการกำไรของเรานะคะเหตุผลที่สองเนี่ยปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์นะคะว่ากำไรเนี่ยจะขยายตัวได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะก็หลักๆเนี่ยก็มาจากตัวการเติบโตของยอดขายสาขาเดิมที่
โอ้
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่เรียนนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวอัตรากำไรก็น่าจะขยายตัวดีขึ้นนะคะ ประการที่สามก็คือเรื่องของ valuation ไม่แพงด้วยนะคะ
อืมค่ะ
พี อี ปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่านะคะก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตของเขาที่
อืม
สามสิบสี่ เท่าแล้วก็ต่ำกว่า
อืม
ตัว ค่า พี อี ของกลุ่มค้าปลีกที่ สามสิบ เท่านะคะอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงแค่นี้นั้นหุ้นอีก
อืมค่ะ
สิบเอ็ด บริษัทนะคะที่เป็น top pick ของเรายังคงเดิมตามที่เห็นในสไลด์นะคะก็จะมี ADVANCE BBL BDMS นะคะ CHG CPALL CPN GPSC นะคะ MINT PTTGC TOA แล้วก็ตัวไทยออยล์ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ต้องถามพี่ทิพย์ถึงเอ่อปัจจัยต่างประเทศบ้างเรื่องของจีนมันมีอะไรยังไงคะพี่ทิพย์แล้วก็จะเอ่อส่งผลกระทบยังไงกับกับเศรษฐกิจไทยคะ
ค่ะก็ล่าสุดนะคะที่ที่เห็นตามข่าวนะคะทางธนาคารกลางของจีนก็มีการปรับลดตัวอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรซื้อคืนนะคะก็ลงมา
ค่ะ
สิบ basis point มาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็ถือว่า เล็กน้อยไม่ได้มีผลมากแต่ว่าเรามองไปข้างหน้าค่ะ
อืม ค่ะ
ก็มีโอกาสนะคะพอเขาส่งสัญญาณแบบนี้ก็มีโอกาสว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยอาจจะมีการปรับลดลงนะคะ
อืม
ตรงนี้เองแล้วก็ถ้าเกิดสมมติอยากจะให้เศรษฐกิจเขาฟื้นเพราะว่าหลังจากเปิดเมืองมาเนี่ยจีนเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ฟื้นนะคะ
มากนะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีการคาดการณ์ค่ะว่าน่าจะมีนโยบายจากภาครัฐเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
อืม
อาทิเช่นอย่างการที่ภาครัฐออกพันธบัตรมาแล้วก็เอาเงินไปให้กับรัฐบาลท้องถิ่นตรงนี้ก็จะลดความเสี่ยงใช่ไหมคะในเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้นะคะ
อืม
หรือว่าถ้าจะทำอย่างสหรัฐเลยก็ให้ครัวเรือนมีเงินเยอะขึ้นตรงนี้ก็ช่วยกระตุ้นการจ่ายจ่ายใช้สอยนะคะหรือเรื่องของ
ค่ะ อืมแจกเงินเลยอืม อืม
property ตอนนี้ที่จีนมีปัญหาอยู่ใช่ไหมคะก็อาจจะลดตัวเงินดาวอะค่ะ
ค่ะ อื
นะคะเพื่อเพื่อกระตุ้นในในเรื่องของ
ม
demand แต่ทั้งนี้นโยบายที่เรียนมาทั้งหมดต้องบอกอันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะแล้วก็ต้องดูท่าทีต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้เองรัฐบาลจีนก็พูดนะคะว่าว่าก็อยากจะ
ค่ะ กาเออ อืม
สร้างความมั่นคงทางการคลังนะคะ
อืม
เรื่องของเสถียรภาพนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องจับตาดูอย่างไรก็ตามวันนี้ขอถือโอกาสค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ฝากหุ้นไว้หกบริษัท
อา
ถ้าสมมุติว่านะคะรัฐบาลจีนมีการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมานะคะก็หลักๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะคะกลุ่มพลังงานรวมถึงกลุ่มบรรจุภัณฑ์ด้วยถ้าดูตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยหุ้นสามกลุ่มเนี่ยค่ะปรับลดลงมาเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเทรดอยู่ที่ ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีค่อนข้างมากนะคะอยู่ที่สักประมาณ price to book ก็ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เท่าก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
แต่แต่ทั้งนี้ต้องเรียนก่อนนะคะว่าผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยของกลุ่มทั้งโรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีไตรมาสสองกำไรยังไม่ดีนะคะเพราะว่าค่าการกลั่นเนี่ยถ้าดูค่าเฉลี่ยของไตรมาสสองเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยังลดลงอยู่นะคะแล้วก็ส่วนของสเปรดของปิโตรเคมีก็ก็ยังลดลงจากไตรมาสหนึ่งแต่หุ้นหกบริษัทนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะมี
อืมใช่
sentiment เชิงบวกแหละถ้ารัฐบาลจีนเขาประกาศนโยบายออกมานะคะ
อืม อืมค่ะ
หุ้นหกบริษัทตามที่เห็นในสไลด์ไล่ไล่ไปนะคะอันแรกก็จะเป็นตัวบ้านปูนะคะกลุ่มโรงกลั่นก็จะเป็นตัว SPRC กับไทยออยล์นะคะกลุ่มปิโตรเคมีก็จะเป็น PTTGC กับ IVL นะคะแล้วก็กลุ่มบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นตัว SCGP ค่ะ
อืมค่ะทีนี้เนี่ยพี่ทิพย์จะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะช่วงนี้ว่าลงทุนกันยังไงดี
ค่ะก็ก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยภาพเรื่องของการเมืองก็มีความไม่แน่นอนใช่ไหมคะ
อืมยังคงมีอยู่
ใช่แล้วก็เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ยืดเยื้อหรือช้าไปเนี่ยนักลงทุนก็จะขาดความมั่นใจใช่ไหมคะก็ไม่ก็ไม่กล้าลงทุนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการบริโภคเองเนี่ยปีที่แล้วฟื้นตัวมาจากฐานที่ต่ำหลังจากโควิดใช่ไหมคะ
อา ค่ะ ค่ะ
แต่จากนี้ไปเราเริ่มเห็นมันเริ่มจะชะลอตัว
อา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจากจากรัฐบาลใหม่ด้วยนะคะอันนี้เป็นปัจจัยที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ปัจจัยที่สองถ้าเราดูในเรื่องของประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะก็ลดลงต่อเนื่องนะคะจากครั้งที่แล้วที่เราเจอกันเนี่ยวันนี้กำไรต่อหุ้นเนี่ยสำหรับปีนี้อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ด บาทแล้วนะคะก็ต่ำลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีสักร้อยต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลดลงมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับกำไรต่อหุ้นของปี สองพันยี่สิบสี่ ลงมาด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สองปัจจัยที่สามเนี่ยคือเรื่องของ valuation ด้วยนะคะตั้งแต่ต้นปีมาตลาดปรับลดลงมาแต่ว่า valuation ก็ยังสูงอยู่นะคะเพราะว่าเราปรับ earning ลงมาตลอดถ้าดูในสไลด์เนี่ยตัว
ค่ะ
forward พี อี ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า เท่านะคะก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ สิบสี่ เท่าดู earnings yield gap คือความน่าสนใจระหว่างหุ้นกับทางพันธบัตรนะคะก็อยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคำแนะนำอะค่ะคือนอกจากเลือกหุ้นนะคะที่ที่ปัจจัยพื้นฐานดี downside ในเรื่องของประมาณการกำไรไม่เยอะ valuation ไม่แพงทั้ง สิบสอง บริษัทอย่างที่เรียนแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้อยากจะนำเสนอตัวหุ้นกู้อนุพันธ์คือเป็น structure note นะคะแต่ไม่ใช่
อืม ค่ะ
auto callable ที่เราเคยคุยกันนะคะเรียกว่า
อืม อืม
bonus digital note
ค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้มครองเงินต้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
เลยนะคะเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะที่เห็นในสไลด์เนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราออกบนหุ้น BDMS กับ MINT นะคะอายุโน้ตหกเดือนคุ้มครองเงินต้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาใช้สิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีให้เลือกสองแบบแบบแรกคือผลตอบแทนขั้นต่ำเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ผลตอบแทนขั้นต่ำ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อา
นะคะ โบนัสอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะแบบที่สองการันตีเลยให้ผลตอบแทนขั้นต่ำที่
อืม
ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ โบนัสอยู่ที่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะเห็นว่าผลตอบแทนก็ดีกว่าเงินฝากนะคะทีนี้ขออธิบายถึงลักษณะผลตอบแทนว่าจะทำยังไงถึงจะได้โบนัสยิวนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวโบนัสยิวเนี่ยก็คือถ้าโน้ตเนี่ยครบกำหนดอายุหกเดือนแล้วนะคะแล้วก็ราคาหุ้นทั้งทั้ง
ค่ะ
BDMS และ MINT เนี่ยราคาเท่ากับหรือสูงกว่าราคาวันที่เราเริ่มซื้อโน้ตเนี่ยก็จะได้โบนัสยิวไปนะคะแต่ถ้าเกิดถึงครบกำหนดหกเดือนแล้วราคาหุ้นตัวใดตัวหนึ่งระหว่างสองตัวนี้เนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์คือราคาวันเริ่มต้นที่เราซื้อเนี่ย
อืม
ก็จะได้รับ ยิวขั้นต่ำไปนะคะไม่ว่าจะเป็น
ผลอา
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
หนึ่งจุดหก
ต่อปีนะคะแต่ว่าการลงทุน
อืม
ใน product นี้เนี่ยคือได้เงินต้นคืน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื มความเสี่ยงน้อย
ค่ะ ค่ะ
อืม น่าสนใจนะคะ ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถลองเอ่อติดต่อเข้ามาได้นะคะ ลองสอบถามดู หรือว่าถ้าสนใจที่อยากที่จะเทรดหุ้นนะคะ ซื้อหุ้นที่พี่ทิพย์แนะนำไว้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่แอป เค เค พี Mobile ได้นะคะ สามารถจะเปิดทั้งบัญชีเงินฝากทั่วไปฝากถอนโอนได้หมดเลย แล้วก็เปิดบัญชีเทรดหุ้นนะคะ Edge เพื่อที่จะซื้อขายหุ้น ซื้อขายกองทุนนะคะ มีทุกบล.ให้เลือกกันเลย ลองเข้าไปใช้แล้วลองดูฟีเจอร์ได้นะคะ อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการจับเข่าคุยหุ้นวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile